สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมี React MV
แร็กแร็ก
พูดเร็ว
แร็ก
Give me a minute
Give me a minute ของ
Gimme a minute
J
เจป
Jay
Park
าร์ค
Park featuring
ช่องห้า
ช่องห้า
เย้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 
เอาอยู่ๆบอสก็ออกเพลงใหม่
ว้าว
ไม่
งง
บอสบอส
เราแบบบอลชอบแบบว่า featuring สาวๆอ่ะ
เออเขา
ก็เหมาะเขานะ
บางทีเราก็อยากจะเห็นอะไรที่มันแบบว่า S คูณ S บ้าง
แปลว่าอะไรวะมึง
S คูณ S ก็คือเสี่ยวบวกเสี่ยว
โอ้ย
ทำอะไรวะ
เป็นแบบว่า
แล้วกูจะไปรู้กับมึงมาว่า
ก็คือแบบเป็น
S คืออะไร
พูดเป็นแบบความแบบเซ็กซี่ของบอสบวกกับเซ็กซี่ของผู้ชายคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อ๋ออาจจะม
ตอนนี้เรามาเห็นแต่ฝ่ายหญิงีไง
พูดไปให้ถึงสิ
I want to see you แบบ featuring with a แบบอ่า hip hop boy นะเอ
เออฮิปฮอปกายน
คือแบบ
อ
ะ
sexy guy
เออ แต่บอสบอกว่ามึงดูอันนี้ของกูก่อนแล้วกันเน
เอ
เออโอเค
าะ
โอ
อ
Gimme a minute
เค
บอกก็บอสบอกอยู่ว่า รอ หน่อย Give me a minute
Give me a minute ไง
เออ
คือฮาเขาคือใครหรอ
มา
เขาเป็นศิลปินเดี่ยวที่เออก่อนหน้า
อ่า
เขาเพิ่งออกซิงเกิลนี่
นี้ก็อยู่ใน เออสักอย่างนะเพราะเราเราชอบเห็นเขาแบบที่แบบว่าไปออกงานมาแบบก็คือแบบ Waterbomb อะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาเคยเป็นหนึ่งใน
อ่า
สมาชิก
สมาชิก Produce อันนั้นไอ
ไอ โอ ไอ
โอ ไอ ใช่ แล้วก็แบบว่ามีความสามารถ
ไม่รู้เรื่อง อ่
ใช
มีความสา
าเป็น
่
มารถ
แนวแบบแรปเปอร์ฮิปฮอปหรอ
เป็นพี่สาวคนสวยปะ
ไม่นะ
ไม่ร้องก็คือแบบเป็น
อ่
หรอ
สายร้องเซ็กซี่อะไรเงี้
าเป็นแบบป๊อป
อ่
ย
ป๊อปป๊อป dance อะไรอย่าง
อืม
pop
งี้
า
dance ใช่เขาเต้นเก่งมาก
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
มา ไปเลย
อ่า
เขามีหลายฟอนต์
เออ
อ่ะโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ว้าว
อุ๊ยหล่อ
เออ เป็นบอสเป็นแบบอันบีเหรอนะ
แขน
อุ้ย
เฮ้ย
เขาเต็มขึ้นปะวะหรือว่าเขาก็อย่างนี้อยู่แล้ว
เออว่ะ
เขาก็ล่ำๆนั่นแหละ
หมายถึงว่ารอยสัก
รอยสัก
อ๋อรอยสักเหรออาจจะไม่ได้เห็นมาสักพัก
อืม
เอออุ้ยเราไล่ได้
เฮ้ย
ระเบิดด้วย
ระเบิด
เต้นเยอะดีว่ะอันเนี้ย
โห
เพลงฝรั่งมาก
อืม
เออ
อืม
เออเออ
บอสเต้นเยอะว่ะ
จริงเต้นแต่เริ่มอ่ะยังไม่หยุดละ
เฮ้ยไม่ใช่บ้อส
โอ
แต่ว่าเป็น
ไม่ใช่
ซี่โครงใครสักคน
ทุกท่วงท่าของการขยับตัวเขามัน
แต่บอลหน้าเด็กจังเลยอะ MV เนี้ย
เนาะ
ผมปะ
ผมยาว นี่ไงมา
มาแล
นี่ไงมาแล้
้
แล้ว
ว
วพี่ชองฮา
อืม
โอ้เสียง vocal สุด
เซ็กซี่อ่ะ เออ
ๆเออโอ้เสียงพี่เขาดีจังว่ะ
เออ
ต้องมี high note
เออ ไฮโน้ตหนึ่ง
อ้าวเขาไม่มาเต้นด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวแหละอาจจะมา
ไม่มีคิวป่ะ
ไม่มีคิว เต้นเยอะเต้นเยอะจริงอันนี้
เฮ้ยรถไฟมัน
อันนี้สวยอ่ะ
เออเพลงนี้นะ เออ
โอ้โห
เฮ้ยมันไอ้นี่ดีเนาะ
โอ้
โว้ ล่างเพชรล่างทอง
พื้น พื้นหลังเหมือน Again and Again เลยเมื่อกี้
เออ ใช่ใช่ใช่สมัยนั้น
เออ
โอ้เต้น
เฮ้ยเต้นเต้นเพลง
เต้น
เต้นเยอะ
นี้เต้นเต้น
ไม่หยุดเลยอ่ะ
มากอ่ะไม่หยุดเลย
เยอะมากเลยน่ะ
ก็แบบโชว์เต้นไปเลย
เนี่ยตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์เต้นไปอีก
เฮ้ย วิบวิบวิบ้วิบวิบ
โอ
ยังไม่จบ
พี่
เจอ
ง่าย
สาวเขาไปแล้วอ่ะ
ป่ะเจอป่ะ
ๆมาประกบกันเหรอ
เจอป่ะเจออีกร้านหนึ่ง อ่าไม่ยังไม่เจอกันอีก
ยังไม่เจอว่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีคิวแน่เลยอ่ะ
โอ
เอ้อ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้มันข้างหลัง
เอ
เฮ้ย
นี่ไง
อ
เธอเนี่ย
เอ้ยเขาก็เจอด้วยกันอยู่นี่ชุดนี้ก็เจอ เออ
เอาเมื่อกี้เขากำลังจะเต้นคู่กันแล้วแล้วภาพก็ตัดไป
เนี่ยเนี่ยมีเขาอยู่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อ่า เออ อืมไม่มีท่าเต้นคู่เท่าไหร่
เออ
เออ
อ่
อ่า
แบบไม่มีท่าคู่แต่แบบว่า
า
อืม
แค่เต้นประกบ
มาเต้นด้วยกัน
เออเต้นประกบกัน เพลงเขาดีนะ
ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนในนี้เลยเธอ
Morbition
อะไร
รุ่นเธอยุคพวกเธออะว่า
รุ่นเธอ
วงไรรุ่นกูอะอะไรเจอ
ไอ้นี่ อะไรจืดเหรอ
ไรจื้อเลยเหรอ
อะไรเจอโอ้
ใช่ฉันเกิดมาพร้อม Boy Next Door
มาเน็กดอ
จัสตินทำอะไรกับมาดอนน่า
อ่
อ๋อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
า
เออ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 
MV อะไรอย่างเงี้ย
Four Minutes Four Minutes
เฮ้ยเขาก็คล้ายๆเหมือนกันนะ
นี่เขา Gimme a Minute
ไม่มันก็ก็แบบ
หรือว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เพราะ เพราะดู MV อะไรเงี้ยพวกตัวเลขที่มันวิ่งอะไรเงี้ยนี่จำได้ว่ามันมีเพราะว่า
ไม่หรอกพอมันเป็นเพลง Minute มันข้างหลังมันก็เลยเป็นกิมมิคแบบนาฬิกาไง
อ๋อมันคือด้วย
นั่นแหละ
นาฬิกา four minutes to save the world
ความเป็น ความเป็น อาร์ แอนด์ บี แหละแล้วก็บวกแบบไว้แบบเนี้ย
อืม
เออที่มี อาร์ แอนด์ บี ที่มี rhythm หน่อยอ่ะก็จะแบบเหมือนจัสตินทิมเบอร์เลกที่ทำให้เรา
เออ
ก็ feel
อืม
คิดถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
นั้น ไม่นี่ว่ามันก็คงเป็นแค่แบบเขาคงไม่ได้ทำ MV ที่มันเป็น story อ่ะแล้วก็คือเป็นโชว์เต้น
อืม
เออ
เต้น performance
ทั้งหมดแล้วมันก็คงจะหาซีนที่มันเข้ากับ
ใช่
อ่ะชื่อเพลง Minute นะก็เป็น
อืมอืม
เออ
นาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกไปแล้วก็เป็นซีนอื่นๆใดๆก็ว่าไปอะไรอย่างนี้
เหมือนจะไม่เยอะนะท่าเต้นอะแต่เยอะอะแต่ไม่หยุดเลยอะ
เยอะทั้งเพลงเลย ของที่ออกมาตอนที่ออกมากับนัตตี้อ่ะก็จะมี
อ่า
อืม
เต้นแค่แบบตอน hook hook อะไรอย่าง
อันจะแบบ
เออเออ
งี้เนาะแล้วก็เป็นอันนั้น
เพลง
ใช่เป็น story
เป็นเรื่อง
แล้วก็
ไง
ราว
มันเป็นเพลง
แล้วก็เพลง
เออเกี้ยว
แบบสาวเหมือน
ไอ้
กาว
มาข้าวสาวนะเกินนิดนึง
นี่ เขามีนี่ไง
เกี้ยวกัน
Max Nasty ไง
อ๋อแมกนัสตี้
อ่
อ่า
แมกนัสตี้
แต่มันก็แบบ
า
ก็จะมีเต้นแต่ก็เป็น
แต่ว่านั้นมันเลยเลยเซ็กซี่เซ็กซี่
เออมันไม่
แมกนัส
ป่ะ
ได้แบบนี้อ่ะ
ตี้จะเพลงแบบกระจิก
กราฟิกกราฟิกอ่ะ
เออกราฟิกอ่ะ
กระจิก เออ
เออ
แต่เขาต้อง featuring กับสาวๆมาเรื่อยๆเลยเนาะ
อ้อ ทำไมวะหรือว่าคนก็ชอบให้เห็นบอสอยู่กับสาวๆ
อืม
ก็คงเวลาเพลงที่มีแบบเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายแล้วมัน
อ่ะ
เนื้อ
เออ
จะแบบ
เพลงด้วย
มัน
เออ
แหละเนื้อเพลงเมื่อกี้มัน
อ๋อ
เกี้ยวสาวอะแม่
ก็เป็น feel แบบ feel ร้องให้สาวว่าแบบให้เวลาฉันหน่อยอะไรสักอย่างอะไร
เอ อ
Love Me เมื่อกี้เห็นอยู่แบบแต่ยังไม่ได้ดูทั้งหมดเท่าไหร่นี่ว่าก็เป็นเพลงแบบเกี่ยวกับสาวๆมันก็เลยแบบ
อืม
เออ
ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมสมบูรณ์
บอยเขาชอบทำเพลงจีบสาวที่ทองหล่อไง
อืมโอเคโอเค
ทำที่เอกมัยได้ไหม
เอ็มโซเฟียได้ไหม
แบบ
เอลโซเฟีย
ได้ได้ได้เทือก
ลูกหมีเนย
แบบข้างบน
เทือกเทือกนั้นอะเทือกเทือกนั้นอะได้
เออ
บอสจะมาไทยอีกปะ
เอามาป่ะ
โรลลิ่งลาวเขามาปีที่แล้วนี่
เออ
เอา
ไม่
อ๋อเห
เหรอ
อ๋อเหรอ
รอ
มีด้วยเหรอ มี JayPark เลยวันแรกนะคะ
ว้าวนี่ไง Gimme A Minute ว่ะ
ว้าว
วันเดียวกับไทยละเลย ได้เจอกันแน่นอนนะคะบอส เดี๋ยวจะไปรอ Gimme A Minute ให้นะคะ
เป็นชองฮา
ฉันต้องเป็นนัตตี้
เอ้ยเธอได้อยู่ทำแบบหน้ามาผมสั้นอะ
ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็กดไลค์กด
จ้ะ
subscribe กดแชร์เพจ Trasher ที วี ด้วยไม่ใช่เพจ Trasher อยู่ช่อง YouTube ของ Trasher ที วี ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ